หกสิบห้า จังหวัดรับฝนวันนี้ สามสิบ จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่เสี่ยงภัยสีแดง ยี่สิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง เตรียมรับมือพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า วันนี้ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับแฟนเพจ เอฟ ซี ของช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงกันไหม บริเวณไหนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน บริเวณไหนมีฝนตกหนัก บริเวณไหนมีฝนตกปานกลาง ฝนตกเล็กน้อย รวมถึงบริเวณไหนที่ยังไม่มีฝนตกเลยในปีนี้ รายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นการรายงานข่าวให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โดยในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก ลำปาง พะเยา กำแพงเพชร สุโขทัย แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา มหาสารคาม กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ต่อไปนะครับบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลือง บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณที่เสี่ยงภัยฝน หกสิบห้า จังหวัด ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน รวมทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าไว้ด้วยในระยะนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นภาพเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นจริง ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับโดยเมื่อวานนี้ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเย็น ได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ที่บริเวณยอดดอย ห้วยหมาปี ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ที่บริเวณบ้านพร้าว ตำบลปงเตา อำเภองาว จังหวัดลำปาง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากข่าวสารบ้านเฮา ภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นเหตุให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายพื้นที่ เสาไฟฟ้าหักโค่นจำนวน แปด ต้น และมีประชาชนที่ออกหาปลา ในช่วงที่เกิดวาตภัย พายุฤดูร้อนพัดถล่มในบริเวณหนองกรุงใหญ่ ได้ถูกลมพัดจมน้ำเสียชีวิตหนึ่งราย เป็นชายอายุ สี่สิบสอง ปี ที่บริเวณตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน เบื้องต้นได้ชันสูตรศพก่อนมอบให้ทางญาติประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์อุดรธานี ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์ฝนโดยรวมในทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ วันล่วงหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพายุฤดูร้อนยังเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเกือบทุกภาค แต่ที่จะต้องเฝ้าระวังจับตาและติดตามเป็นกรณีพิเศษ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางทางตอนบน โดยปริมาณฝนส่วนใหญ่นะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ จากภาพกราฟิกนะครับที่โชว์เป็นสีเขียวจนถึงสีแดงนะครับ โดยอากาศจะมีความแปรปรวน โดยเฉพาะทิศทางลมเริ่มไม่แน่ทิศ มีสัญญาณของลมตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงใต้ เริ่มพัดมาทางด้านทะเลฝั่งอันดามัน ทางตอนบน มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ส่วนมวลอากาศเย็นยังมีเสริมลงมาเป็นระยะระยะ ที่โชว์อยู่ในแผนที่กราฟิกในขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีฟ้า โดยในระยะนี้มีบางพื้นที่ที่ฝนตกอย่างต่อเนื่อง แต่ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนเลยนะครับโดยฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้น โดยจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ ซึ่งในระยะนี้นะครับหากมีฝน ประชาชนรวมถึงเกษตรกร ขอให้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะครับ เพื่ออุปโภคบริโภค เนื่องจากในช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ฝนจะเริ่มลดน้อยลง ข้อมูลนี้นะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลนำเข้าใหม่ และทางช่องได้นำมาให้ประชาชน ใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการวางแผนการเดินทางรวมถึงการทำเกษตรกรรมต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฤดูร้อน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า กับจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น รวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่า ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงเวียดนามทางตอนบนและทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับนะครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ อีสาน สำหรับบริเวณทะเลฝั่งอันดามันและภาคใต้ จะมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยลง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้ ฝนจะเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ รวมถึงอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่ง และจะมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่นะครับ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดฝนเข้ามาบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปบริเวณภาคกลาง ในวันนี้จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่อไปบริเวณภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่งฟ้าร้องฟ้าผ่า ส่วนมากนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเน้นบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา การพัดนำฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ต่อไปภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางแห่งจะเน้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูลบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่อไปภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางแห่งจะเน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสต่อไปกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ฝนในระยะเวลาอีก เจ็ด วันข้างหน้านะครับในช่วง สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบสาม เมษายนโดยคาดหมาย สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสานทางตอนบนและทะเลจีนใต้ก่อนนะครับอันดับแรกจะส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นอกจากนั้นยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อนลักษณะดังกล่าวจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยลักษณะของพายุฤดูร้อนจะมีลมกระโชกแรงฝนตกหนักลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าสำหรับบริเวณทะเลฝั่งอันดามันภาคใต้อ่าวไทยจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายนไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลฝั่งอันดามันอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นขอให้ระวังนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะของพายุนะครับจะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกฝนตกหนักในบางแห่ง โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับพายุใต้ฝุ่นซูรีแคร์ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยพยากรณ์อากาศภาคเหนือ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน ฝนจะลดลงจาก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ต่อไปบริเวณภาคอีสาน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน ฝนจะลดลง จาก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ต่อไปบริเวณภาคกลาง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน ฝนจะลดลง เหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปบริเวณภาคตะวันออก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน ฝนจะลดลงจาก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน ฝนจะลดลงจาก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ ส่วน สิบหกถึงสิบเก้า เมษายนจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ โดยฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายนฝนจะลดลง เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับเราจะมาคาดการณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับของวันนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในวันนี้กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ ท่าขี้เหล็ก หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เชียงราย สามจุดเก้า มิลลิเมตร ขุนยวม สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตองอู หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรเชียงใหม่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร งาว สิบจุดสอง มิลลิเมตร ปัว สามจุดหก มิลลิเมตร ชัยบุรี หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร อมก๋อย ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ หกจุดแปด มิลลิเมตร ยางกุง สองจุดแปด มิลลิเมตร หมอลำเลิง สองจุดเก้า มิลลิเมตร แม่สอด สองจุดสี่ มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ หกจุดเก้า มิลลิเมตร พิษณุโลก สี่จุดสอง มิลลิเมตร เลย สองจุดสี่ มิลลิเมตร อุ้มผาง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนครสวรรค์ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ทวาย หนึ่ง มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หันคา หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร บ้านไร่ หนึ่ง มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว สอง มิลลิเมตร ห้วยกระเจา สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กาญจนบุรี สอง มิลลิเมตร ราชบุรี หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร หลังสวน หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร บ้านนาสาร หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ชะอวด หนึ่ง มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ หนึ่ง มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน แต่จะให้มีฝนนะครับใกล้เคียงที่บริเวณเดิม หลวงพระบาง ห้าจุดเก้า มิลลิเมตร เชียงราย หนึ่ง มิลลิเมตร ท่าขี้เหล็ก หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร บ้านแม่อายหลวง สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ชัยปราการ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร เชียงราย หนึ่ง มิลลิเมตร พาน สองจุดสี่ มิลลิเมตร เชียงคำ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร พะเยา สี่จุดหก มิลลิเมตร เชียงใหม่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร งาว เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร เทศบาลเมืองน่าน สี่จุดสอง มิลลิเมตร ปัว สามจุดห้า มิลลิเมตร สอง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร ลำปาง สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร วังชิ้น สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร แพร่ ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านโอย ห้าจุดสอง มิลลิเมตร บ้านสวน สองจุดสอง มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ ห้า มิลลิเมตร สวรรคโลก สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร สุโขทัย หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร พิษณุโลก หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร พิจิตร หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร หนองบัว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร นครสวรรค์ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร อุทัยธานี สองจุดแปด มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเม ตร สุราษฎร์ธานี หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ขนอม หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร บ้านนาสาร สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ภูเก็ต หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร กระบี่ สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ หก มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สองจุดห้า มิลลิเมตร บ้านสาราด่าน สามจุดสาม มิลลิเมตร ชะอวด สองจุดสี่ มิลลิเมตร ตรัง สองจุดเก้า มิลลิเมตร พัทลุง สองจุดหก มิลลิเมตร ต่อไปนะครับเที่ยงคืน คืนของวันที่ สิบเจ็ด ต่อคืนของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดียนเบียนฟู สามจุดห้า มิลลิเมตร วิน หนึ่ง มิลลิเมตร หลวงพระบาง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ปัว เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร ชัยบุรี สองจุดแปด มิลลิเมตร งาว สองจุดสอง มิลลิเมตร เวียงจันทน์ หนึ่ง มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร พิษณุโลก หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อุดรธานี สองจุดห้า มิลลิเมตร เกาะสอง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร บ้านแม่หาด สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ตะกั่วป่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี หนึ่ง มิลลิเมตร ภูเก็ต สองจุดห้า มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช หนึ่ง มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร หาดใหญ่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ต่อไปนะครับเราจะมาเทียบเคียงฝนจากโหมด อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ Windy ดอท คอม โหมดพายุสายฟ้า โดยเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยฝนในวันพรุ่งนี้ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนกระจายทั่วประเทศ แต่จะเน้นนะครับฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนมีลักษณะกระจายที่บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนมีลักษณะกระจาย แต่จะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนลดลงนะครับ แต่ก็ยังจะมีตกที่บริเวณอีสานตอนล่างบางพื้นที่นะครับ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนลดลง แต่ก็ยังจะมีตกเล็กน้อยที่บริเวณภาคใต้ จะเน้นใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างรวมถึงบริเวณภาคตะวันออก ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนลดลงนะครับ จะมีเพียงบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนลดลงนะครับ แต่จะมีตกในบางพื้นที่นะครับ บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ เหมือนจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องดูในระยะยาวกันอีกทีหนึ่ง ส่วนฝนนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเน้นบริเวณอีสานตอนบน รวมถึงบริเวณภาคเหนือตอนกลางเหนือด้านตะวันออก ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนกระจายทั่วประเทศ ส่วนฝนตกหนักนะครับ จะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ